เชือกมหัศจรรย์คุณทวดครับวันนี้คุณทวดจะมารีวิวเชือกมหัศจรรย์คุณทวดเหมาะสำหรับคนที่ต้องการทำกายภาพบำบัดหรือเป็นอัมพาตนะครับซ้ายขวาอัมพาตครึ่งซีกล่างกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงหรือคนไหนที่ชอบออกกำลังกายแบบนี้ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับแตกต่างจากท้องตลาดเราจะมีเชือกแบบนี้ยาว2เมตรนะครับเอาไปให้เป็นเชือกแบบแบนนะสามารถมัดปมและปรับระดับได้เอาไปติดกับประตูหน้าต่างได้เลยนะครับสำหรับบ้านไหนที่เสาคานต่างๆอยู่สูงหรือไม่สะดวกที่จะเจาะนะครับต้องใช้ตัวนี้ได้นะครับและของเรานะตรงนี้สามารถปรับระดับได้นะครับผมจะผูกเป็นปมข้อต่อ2เส้นแบบนี้ให้แล้วก็จะมีสายเคเบิลแบบนี้ให้นะครับสามารถขยับได้ตามที่ต้องการแต่เราจะมีแบบมาตรฐานไปให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถทำท่ายืนและท่านั่งได้เลยตรงนี้นะครับผมอธิบายนิดนึงตัวนี้จะเป็นสาย ที่เอาไว้ต่อกันเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัวพลาสติกหุ้มความร้อนเก็บงานให้งานสวยนะครับแล้วตัวเชือกก็เป็นเชือกถักแบบนุ่มอย่างดีไม่เจ็บนะตัวนี้ใช้งานได้นะครับไม่ต้องกลัวเชือกบาดด้วยนะครับแล้วตัวท่อหุ้มนะครับก็เป็นแบบกันความร้อนตัวนี้ดีมากๆถ้าคนไหนนะครับที่ต้องการใช้ในการกายภาพบำบัดใช้ออกกำลังกายนะครับครอบครัวไหนมีผู้สูงอายุมีผู้ป่วยต้องมีติดบ้านนะครับตัวนี้ราคาไม่แพงไม่แรงแล้วก็ใช้ได้คุ้มมากๆจ้าหาซื้อได้เลยนะ